ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีตุล ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ทางด้านการงาน ในช่วงนี้ คุณอาจได้งานที่ไม่ชอบ หรือไม่ถนัดเข้ามาให้ทำ ซึ่งคุณจะไม่สามารถปฏิเสธได้ ต้องยอมรับ และพยายามทำไปก่อน แต่ผลงานของคุณอาจไม่ได้ออกมาเป็นที่น่าพอใจนัก นอกจากนี้อาจไม่มีคนมาช่วยงานของคุณอีกด้วย ทางด้านการเงินในช่วงนี้คุณจะมีแต่ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเข้ามา ซึ่งคุณจะไม่สามารถหยุดจ่ายได้ตามที่คิด อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เข้ามาเช่นกัน นอกจากนี้อาจมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงิน ซึ่งต้องระวังว่าจะไม่ได้คืน ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ในช่วงนี้อาจมีคนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบ หรือไม่ตรงสเปคเข้ามาสนใจ ซึ่งเขาจะเข้ามาตื้อคุณอยู่สักพักใหญ่ ทำให้คุณรู้สึกไม่ชอบมากๆ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้คนรักจะทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ หรือทำให้คุณหงุดหงิดใจอยู่เรื่อยๆ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกน้อยใจ ทางด้านสุขภาพ ระวังอารมณ์หงุดหงิดและขี้โมโห